กราบสบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้พบกับลินดาสาวจากลาว มื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนมาถามสาวๆลาวว่าเป็นหยังเนาะจึงอยากเป็นสะใภ้ไทยเนาะทุกคน มื้อนี้เราก็มาอ่าที่ห้องเนาะเพราะว่าเรามาอ่ารับเครื่องเครื่องมา เออ เดี๋ยวเป็นมื้ออื่นมื้อฮือเราก็จะได้กลับบ้านเนาะทุกคนเอามาเราก็จะมาถามกันเลยเนาะว่าอันเป็นหยังจึงว่าอยากเป็นสะใภ้เนาะสะใภ้ไทย เออ แต่ว่าถามว่าเป็นสะใภ้ลาวได้บอกก็เป็นได้เนาะแต่ว่ามามื้อนี้เรามาถามเนาะบอกหัวข้อก็คือ อ่าเป็นหยังจึงอยากเป็นสะใภ้ไทยเนาะบ่แม่นว่าเป็นหยังจึงอยากเป็นสะใภ้ลาว ไว้มื้อหน้าเราจะมาเฮ็ดคลิปต่างหากเนาะมื้อนี้เอาเฉพาะอ่าสะใภ้ไทยกันเนาะทุกคน อืม นี่สาวๆก็อยู่นี่เต็มเลยนะทุกคนนี่ คนแรกก็จะเป็น
สบายดี
เวลานะทุกคน
สบาย
เพิ่นบอกว่าเพิ่นยังโสดเออ
เออก่อนอื่นเพิ่นเขาก็บอกว่าเฮาโสดเลยเนาะเป็นอย่างจะว่ามักผู้บ่าวไทยกับผู้บ่าว
อ่ะทุกคนลมกันเด้อเดี๋ยวอ้นกะทิลงไว้ละเด้อ
อ่า
ไทยเว้าม่วนเอาใจเก่ง เอ้ยสายเปย์หน่อยหนึ่งเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ยังโสดคือเก่า
เออ ยังบ่เจอเนาะยังบ่เจอเนื้อคู่เวลาบอกว่า
เออ
เวลานี่โสดมาประมาณ อ่า
อย่าหากัน
จักปี
อีโตลาไปติดไป
บ่อยากเว้าอย่าอย่าอย่า
ไปติดตาม
โสด
เออ
ช่องเราแน่
โสดเนาะทุกคนโสดเด้อ
เอาระดับจักปีเอาสมมติว่า
ฮะ
โดนส่ำใดแหละ
ห้าปี
<laughs>
ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วเนาะทุกคนเพิ่นบอกว่า
แมน
เพิ่นโสดมาโดนเติบ
เวลาสุดมาได้ห้าปี
โสดมาโดดแล้ว
แล้ว
แล้วทุกคน
เด้อกะสามารถเข้ามาทักมาหาได้เนาะหรือว่าทักหาลินดาได้เลยโสดเด้อ
อืม อืม ทุกมื้อนี้เฮาก็ไลฟ์เนาะไลฟ์สดไลฟ์สดเพื่อหาแฟน
แม่น
แมนหาคู่
ไลฟ์มาแปดไลฟ์นี่ละ
ยังบ่ได้อยู่
ยังผ่านได้แฟน
ยังไม่เจอสักที
ก็เลยมาเปลี่ยนเฮ็ดคลิป
มาเปลี่ยนไว้ลองเฮ็ดคอนเทนต์เบิ่งเนาะว่า อ่า ผู้บ่าวไทยสิมักมักสาวลาวแบบนี้บ่เนาะเออ
เออ เออ
มักเฮาบ่สินะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปเนาะเพราะเฮาก็จะถามคืนเนาะเป็นอย่างผู้บ่าวไทยจึงยังมาเป็นเขยลาวเออ
แม่น เออ
อันนี้ก็แล้วแม่นไผละสิมาตอบให้เฮามาตอบคอมเมนต์ก็ได้เนาะ
อ่ะเขาก็ต้องต้องตอบคอมเมนต์เนาะแล้วมื้อหน้าสิมาเฮ็ดคลิปตอบให้อีกเทื่อหนึ่ง
เออ เดี๋ยวอ่า มื้อนี้เฮามาเฮ็ดคลิปตอบ มื้อหน้าเฮามาเฮ็ดคลิปถาม
แม่น
สิถามว่าเป็นหยังเนาะผู้บ่าวไทยจึงอยากมาเป็น
คิว แอนด์ เอได้เนาะมาถามมาตอบกัน
เขยลาวนี่
เฮาก็อยากเป็น
อืม
เฮาก็อยากเป็นสะใภ้ไทยคือกันหรือว่ามีผู้บ่าวไทยคนใดสนใจก็สามารถทักมาหาได้เด้อ
อันนี้ฮันบอกได้เลยว่า
อ่ะทุกคนลงกันแม่อ้นที่ลงไลฟ์อะไรเพราะว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงที่อ้น
มันเป็นแบบชีวิตที่แบบตลกเนาะ ถ้าเวลาที่เราต้องการแฟน
บ่มี
เขาระบ่มา สมมุติว่าเรามีแล้ว สมมุติว่า เรามาแต่ใส่บ่ฮู้กว่านั้นนะ
เรื่องเราสองอ่ะ
แม่น
ถ้าว่ามีปุ๊บ
ก็อยากมีหลายคนได้บัดนั้นเข้ามาหา
จั บ มาแต่เออ จังแม่มาแต่ทางไหนอันนี้หันไลฟ์สดกันหลายรอบแล้วนะทุกคนเพราะก็ยังหันได้อัน
แม่น
ผู้บ่าวไทยผู้บ่าวจ่ายจากเทื่อเนาะเพราะว่า
บ่ว่าแต่ว่าผู้บ่าวไทยผู้บ่าวลาวเนาะเออเขาก็สามารถรู้กันได้เบิดหั้นแหละ
เอ่อ ทักมาพวกเฮาก็เบิ่งตลอดเนาะเพราะว่าย่านเป็นผัวเขา <laughs> คันแม่นผัวเขาก็ปะเมียมาเลยสิเนาะ
เขาก็ย้านคือกันเนาะเออ
ถึงว่าหน้าเฮาสิคือปลาดุกก็ยังไปบอกให้เขาอันปะเมียมาเลย <laughs> อ่านะทุกคน อืมเอ้ยเอ้ยอ้นกับไลฟ์สดนะทุกคน
เออ
ซ่องอ้น
ตั้งหน้าตั้งตา
สาวลาวเด้อนี่ เข้าไปเบิ่งเข้าไปชมกันได้เนาะ
ใจเองซอกบ่ทันให้เปิดรายได้ทุกคนเด้ออยู่นี่
อืม แล้วเขาถามว่าอยู่ที่เวียงจันทน์นี้ อยู่ในเมืองไหม
เบิ่งตามสภาพสิ่งแวดล้อมหันกล้องให้เบิ่งเลยนะทุกคน
อยู่เขตนอกมา เห็นทุ่งนาไหมไม่เห็นทุ่งนาไหม
เจ้า เจ้าของอ่าอพาร์ตเมนต์ถึงเก่า
สงัดโอ้ยคะนี่
ได้สุดขอสักที
เขาถามว่าอยู่ในเมียงไหม
ครับ
เออถ้าถามว่า เออ ไปอยู่ในเมืองไหมกับบัวได้ในเมืองนะทุกคน
อ้าวเอาไล่แข่งกันบอกบ่บ่บ่ไล่แข่งกัน
บัวได้อ่า
เราอยู่หลักสิบ
คลิปที่ตาโล
อืม
ประมาณหลักสิบ
เพราะเขาอยู่หลักสิบเนาะ
คลิปจ้า
บัวได้อ่าแม่นในเมืองจังที่
ไลฟ์แข่งกันบ่บ่ได้ไลฟ์แข่งกันโอ้ยสิลงกับบ่ลงตั้งแต่สามสิบแล้วได้มีสามสิบห้านาทีแล้ว
พี่น้องคิดเด้ อ กะ ถ้าว่าเทียบก็จะเป็นถ้าบ้านลินดากะ
ไล่หนึ่งชั่วโมงเลยแล้วบ่ได้เลยคือจะหาชั่วโมงจ้ะ
จะคล้ายๆบ้านลินดาแหละเนาะ อืม
ลินดาถามอยู่ว่าทำไมถึงอยากจะเป็นสะใภ้ไทยลินดา
ช่วงอ้นยังบ่ทัน
อ่า
อัดคลิปอยู่
คนไทยใจดีไงเว้าหวานแต่คนเปรี้ยวสิ
อ่าน
แต่อ้นก็งามแล้วไม่เป็นแข่งกันหลายโอ้ยมาเป็นท้อมาเป็นให้แน
กะให้อ่าพี่น้องเข้าใจไหมเนาะที่ว่าลินดา
่
บอกให้ลินดาพาไปนั่นไปนี่ที่ในเมืองค่ะนะลินดาบ่ได้อยู่ในเมืองเลยทุกคนก็จังคือบ้านอ่าพูนเจริญเนาะอยู่นี่
มาเป็นให้ไว
เฮาก็เวลาเครื่องมาเฮาก็มาเนาะ
อันที่จริงก็อยู่อัน
เอ้ยไปเซลเขา
อืม นี่ นี่นะทุกคนคนต่อไปก็จะเป็นนี่เลย
ข้าวเย็น ข้าวเย็นเหลือครับโบน้องโอน
ฉันไม่อยากตอบคำถาม
เออ ตอบได้
ไอบอก
เสียนใส่ฟุ้งฟิ
ตอบยังต่อไป
อีโคซีดา
งให้
อย่างก็คำถามมาลืมแล้ว
เลย
คำถามว่าเป็นอย่างจริงอยากเปลี่ยนนะ
อ่านโอ้ยยังสิไปตลาดอยู่เลยบอก
สะใภ้ไทย
เออผู้บ่าวไทยป่ะ
สิไปตลาดอยู่
อืม
ผู้บ่าวไทยอ่ะ
กินยังบ่
คืนนี้จะเห็นสามคนไหมเนาะอ๋อคืนนี้
หล่อโรแม โรแมนติกเออ
เออ
เห็นค่ะเห็น
มีภาวะผู้นำเออ
เออ
อหย่างวะ
อวยเข้าไปจ้ะ
อ้าวอีหยังวะ
อวยเข้าไป
อีหยังวะ
เอาเอาข้อบดีอย่างอย่างหนึ่ง
เออ พอดีวะเจ้าสู
โอ้ยอีกเจ็ดนาทีทุกคนอีกเจ็ดนาที
บ่จริงใจสิ
เจ้าสูนะ
อ่ะ อ๋อ
คืนนี้เจอกันที่
ไม่ไหวคือค่ะ
คือหน้าตาดีเลยเหรอ
เอา
เออ
ผัวเขาผัวเขา
ผัวเขา
บอกบอกบอกให้เรา
เออ
เออ
กลับมาคืนดู
ผัวเขาอันเมื่อกี้นี่นะผัวเขา
จริงใจแล้วค่อยแอดมาลมดูถ้ามีแฟนแล้วแล้วก็
เออ
มันต้องมาลง
บ่ต้องมาบ่ต้องมา
เนาะทุกคน
หาบ่ได้
ถือว่าพวกเฮาที่ยังมีแฟนหลายส่ำใดแต่ก็บ่เอาผัวเขาเนาะ
อัน อันหมู่หมู่บ่หรือว่าอีหยังอันแบบว่ามาเป็นหมู่ฮู้จักคนฮู้จักบ่สิเนี่ยทักก่อนเด้อ
เออ
อืม
ทักก่อนเด้อ
ตอนนี้ต้องการแฟน
อีกหกนาทีทุกคน
เขาบอกว่าคนคุยก็บ่เอาเออเพื่อนก็บ่เอา
ตอนนี้ต้องการแฟน
พี่น้องก็บ่เอาเพราะมีหลายแล้ว
ได้ทั้งหัวค่ะ
อยากได้ผัวตอนนี้เพิ่นว่า
เขามาโสดมาโดนแล้ว
โสดนะทุกคน
ดาถึงเพราะว่าอย่างค่อยจะได้ผัวไทยเพราะว่าอย่างเอออีหยังวะผู้เออคนไทยนะมีภาวะผู้นำและตอนนี้เนาะจะขยายไปอยู่ประเทศไทยแล้วมันเงินเฟ้อเกินไป
เออ ให้ทุกคนคือจ้างมาพันแล้วเนาะดีเบิดทุกอย่างเนาะยกเว้นเจ้าชู้คนว่าก็มีข้อเดียวเออข้อดีข้อเสียปนกันไป
ไปไหนมา
เออมันก็มีผู้บ่เจ้าชู้
อืม
ไปไหนมา
อยู่
ขึ้นกับบุคคลว่าซั่นๆเนาะ
น้อย
อ่า
แต่บักน้อยๆนี่ยังบ่รอดเลยนี่
อ่า
<laughs> นะยังบ่รอด
ไม่ทำซีไม่น่ารักเลย
มาเลยเนาะทุกคน อันนี้ก็คน่ไทยเนาะ
นี
คนไทย
คนไทยคนนี้เจ้าชู้ไหมคะ
เจ้าชู้ไหมคะ แม่
<laughs> เอาเนาะทุกคนคนลาวนี่เลี้ยงง่ายเนาะนี่
มันกระ
สาวลาวนี่เลี้ยงง่ายเนาะพากัน
แกะมากระถิ่นกิน
นั่ง นั่งแกะมากกระถินกินแล้วก็แล้ว
ปากเหม็น ให้มันให้มันแก้ตัวนี้
บ่แม่นกินสตอเนาะทุกคนเพราะเฮากินมากระถินแต่ว่าสตอค่ะ
แต่ต่อมันแพง
แพงแล้วก็แต่ก็อิ่มไว
ขารู้เท่าเดิม โอ้ยพวงหนึ่งโมห้าหก
ก็บ่ได้แพง
แพงอยู่เลย
เออแต่ก็
อาสภาพซื้อมาแล้วแต่บ้านเฮาบ่มี
แต่ก็แพงก็มากกระถินเนาะทุกคนอืม
ไม่ได้ซื้อมาให้กิน
ลินดาจะพาทุกคนออกมาเบิ่งเนาะเป็นบ่อนที่อ่า ก็คือว่าแหละเนาะ อ่าบ่อนฮับเครื่อง คือบ่อนฮับเครื่องขายเครื่องออนไลน์แต่เนาะทุกคน เพราะว่า อ่า พี่น้องกะคือลินดาเฮ็ด YouTube กะบ่พอเนาะบ่พอที่จะ อ่า ดูแลเจ้าของซะ เพราะว่า YouTube ก็บ่ได้หลายอีหยังขนาดนั้นนะทุกคนก็เฮ็ดไปเฮ็ดทุกอย่าง เพราะว่า อ่า เงินเฟ้อเนาะนี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะถามว่าในเมืองบ่บ่แม่นในเมืองเด้อพี่น้องนี่เบิ่ง หันทางหน้าแล้วก็หันทางหลัง อืม คันว่าให้เทียบกันเนาะบ้านโพนเจริญ บ้านลินดากะ บ้านลินดามันก็อันนั้นกว่าต่างแต่ว่าอยู่บ้านลินดาอยู่ไกลไทยน้อยนึงซื่อๆเนาะคือจังหลายคนเข้าใจผิดว่า เออ ลินดาอันนี้มีบ่อนอยู่จากบ่อนก็มีแต่ประมาณสามสี่บ่อนนะทุกคนแบบว่า มีเวียกอยู่ไสลินดาจะไปบ่อนนั้น อืม มีเวียกอยู่ไสสมมติว่ามีเวียกอยู่นี่สองคืนก็อยู่นี่สองคืน มีเวียกอยู่บ้านสี่ห้าคืนก็ เออคันบ่มีเวียกหันลินดาสิเมือเฮือนเนาะแล้วถ้ามีเวียกหันน่ะก็จะไปไปไปมามาเนาะทุกคน เพราะว่า คือจังว่าเลยเนาะประเทศลาวบ่ได้ไกล บ่ได้กว้างบ่ได้กว้างหลายต่างแต่ว่าทางหนทางก็ยากๆหน่อยนึงเพราะว่าตอนนี้เขากำลังแปลงเออก็จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังประมาณนี้เนาะลินดาก็บ่ค่อยได้มาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งกันเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นอ่าห้องพี่ทิพย์เนาะทุกคน
เราว่าเราอยู่ลาวเราต้องเอาเงิน
แต่ละมื้อพวกเราก็นั่งโซเลกันอยู่จั่งซี้แหละเนาะ
ขนาด เรายังกลับไปประมาณ
อืม
เออโปรแกรมมาขาย
เอาเอาตามให้ตามให้
แล้ว
นี่
คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ
เออ
คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ
เขาบอกว่าอย่าอ่านอย่าอย่าอย่าร้องอ่ะจบเพลงนี้นะ
เออแม่เรา
เอาก็แค่นี้ไงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
ยาเนาะ
ปริญญาไม่มี
อยากลองตัวอยู่
พอพอพอ
ให้ความหวังหนุ่มไทยอีกแล้วว่าซานพี่คเนตมาให้ความหวังหนุ่มไทยอีกแล้ว
บ่ได้ว่าให้ความหวัง มื้อนี้ก็คือมามาเว้าความในใจเนาะทุกคนระหว่างที่แบบว่าเป็นอย่างผู้สาวลาวจึงอยากได้ อ่าหนุ่มไทยจึงอยากเป็นสะใภ้ไทยก็จะประมาณนี้อ่ะลินดาก็จะมาสรุปให้เลยหนึ่งมาโรแมนติกเขามีภาวะผู้นำแล้วก็ อ่า เขาปากหวานแหละเนาะเอาเอาเอาหมดแหละเขาปากหวานแล้ว คนปากหวานเขาก็อยากอยู่นำมันแหละเนาะคนใจดีอะนะ
ใจดีคนไทย
อืมแต่ส่วนหลายก็เพิ่นว่าเจ้าซู้ว่าซั่นแต่ก็เป็นเฉพาะบุคคลดอกเนาะอืมคนที่เบิ่งลินดาอยู่นี่ก็
คน
น่าจะบ่ได้เจ้าชู้
เฮาเฮาไลฟ์สดนี้มันคือบ่ทันได้คุยกันอะไร
เออมันก็ใจเย็นๆ
ก็ถาม เอฟ ซี ให้เขาเจ้าตอบมา
ถามพี่ซาโลพี่ซาโลเป็นยังไงบ้าง
เป็นอย่างคือบูได
พี่ซาโล
นี่นะทุกคน อ่ะลินดาก็จะมาวาวประมาณนี้แล้วเนาะมื้อนี้สิบนาทีแล้วเราก็จะลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย